สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพริ้งพราว สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบเจ็ด เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่ง จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง สวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับอริบิน พับกลับไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้น พับกลับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นม้วนมาด้านหน้า ม้วนกลับไปด้านหลังแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยอีกครั้งหนึ่ง จับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ หลังเส้นนี้นะ ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวานะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็สอดเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะออกด้านบนนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ นี่นะคะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมมาให้อยู่ใต้กลีบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานหลังกลีบนี้เลยนะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยนะ ดูความสวยงามกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพริ้งพราว สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ